สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมารายงานถึงการทดลองที่ สี่ เรื่อง Center of Pressure ซึ่งจะมีเนื้อหาดังนี้นะคะ หนึ่ง ทฤษฎี สอง เครื่องมือและอุปกรณ์ในการทดลอง สาม วิธีการทดลอง สี่ วิธีการคำนวณ แล้วก็มีวิดีทัศน์ในการชมดังนี้ค่ะ
It's easy
วัตถุประสงค์ เพื่อหาจุดศูนย์กลางความดันของพื้นระนาบรูปสี่เหลี่ยมของทุ่น ทฤษฎี การเปลี่ยนแปลงความดันของของไหล เมื่อเราพิจารณาแรงที่กระทำกับก้อนของไหลตามแนวดิ่งเมื่อก้อนของไหลอยู่ในสภาวะสมดุล จะได้ความสัมพันธ์ว่า F เท่ากับ W บวก F เอ ที เอ็ม เมื่อเขียนในรูปของความดันจะได้ว่า P คูณ A เท่ากับแกมมาวงเล็บเปิด H คูณ A วงเล็บปิด บวก P เอ ที เอ็ม คูณ A ในขณะที่ A เราสามารถตัดกันได้หมด ก็จะเหลือเป็น P เท่ากับแกมมา H บวก P เอ ที เอ็ม เมื่อเราพิจารณาเป็นความดันเกจ P เอ ที เอ็ม จะเท่ากับ ศูนย์ จะได้สมการใหม่ว่า P เท่ากับ rho G H ดังนั้นความดันของของไหลสถิตจะเพิ่มขึ้นตามระดับความลึกที่วัดจากผิวของของไหลนั้น
See your soul come shining through.
แรงจากของไหลสถิตที่กระทำกับผิวระนาบ จะมีค่าเท่ากับ F เท่ากับแกมมา เอช ซี คูณ A ซึ่งหมายความว่าแรงที่กระทำบนพื้นที่ใดๆที่จมอยู่ในของไหล จะมีค่าเท่ากับความดันที่จุดศูนย์ถ่วงของพื้นที่นั้นๆ คูณด้วยพื้นที่
No one else can make me feel
จุดศูนย์กลางของความดัน Center of Pressure เป็นจุดที่แรงลัพธ์จากความดันของของไหลกระทำบนผิวระนาบ สามารถหาได้จากสมการ วาย พี เท่ากับ วาย ซี บวก ไอ ซี ส่วนด้วย วาย ซี เอ โดยที่ วาย ซี จะเท่ากับระยะเอียงที่วัดจากผิวระดับน้ำถึงจุดเซนทรอยด์ของพื้นผิวระนาบ ไอ ซี คือ Moment of Inertia ของพื้นที่ผิวระนาบ และ A เท่ากับพื้นที่ของพื้นผิวระนาบ
การคำนวณ การหาจุดศูนย์กลางของความดันจากการทดลอง แบ่งเป็นสองกรณีได้แก่ กรณีที่ระดับน้ำต่ำกว่าขอบบนของปลายทุ่น กรณีที่ระดับน้ำสูงกว่าขอบบนของปลายทุ่น กรณีที่ระดับน้ำต่ำกว่าขอบบนของปลายทุ่น เอช ซี เท่ากับวงเล็บ อาร์ ศูนย์ ลบ อาร์ ไอ ส่วนสอง วงเล็บปิด คูณด้วยไซน์เซตาลบด้วย h ส่วนสอง เอช พี เท่ากับ W คูณ L ส่วนด้วย โร คูณ G คูณ W คูณไซน์เซตาวงเล็บ อาร์ ศูนย์ ลบ อาร์ ไอ ส่วนสอง คูณด้วยไซน์เซตาลบด้วย h ส่วนสอง วงเล็บ อาร์ ศูนย์ ลบ อาร์ ไอ ลบ h ส่วนไซน์เซตาทั้งหมดลบด้วย อาร์ ไอ คูณไซน์เซตาบวก h ซึ่ง h คือความสูงตั้งแต่ขอบบนของปลายทุ่นถึงระดับน้ำ W คือน้ำหนักที่ใส่ กรณีที่ระดับน้ำสูงกว่าขอบบนของปลายทุ่น เอช ซี เท่ากับวงเล็บ อาร์ ศูนย์ ลบ อาร์ ไอ ส่วนสอง วงเล็บปิด คูณด้วยไซน์เซตาบวก h เอช พี เท่ากับ W คูณ L ส่วนด้วยโร G วงเล็บ อาร์ ศูนย์ ลบ อาร์ ไอ ส่วนสอง คูณไซน์เซตาบวก h คูณ a คูณไซน์เซตาลบด้วย อาร์ ไอ คูณไซน์เซตาบวก h h คือความสูงตั้งแต่ขอบบนของปลายทุ่นถึงระดับน้ำ W คือน้ำหนักที่ใส่ โรคือความหนาแน่นของน้ำหาได้จากนำอุณหภูมิของน้ำไปเปิดตาราง เปิดเป็นค่าคงที่
อุปกรณ์ในการทดลอง ตุ้มน้ำหนัก สองร้อย กรัม ตุ้มน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ตุ้มน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม ตุ้มน้ำหนัก ยี่สิบ กรัม ตุ้มน้ำหนัก สิบ กรัม เครื่องทดลอง ก๊อกปล่อยน้ำออก ก๊อกปล่อยน้ำเข้า เทอร์โมมิเตอร์ วิธีการทดลอง ขั้นแรก ปรับระดับของเครื่องทดลอง โดยจะมีปุ่มปรับระดับอยู่ สาม จุด สังเกตให้ฟองกลมอยู่ตรงกลางของวงกลมวัดระดับ โดยมองจากด้านบน ขั้นตอนที่สอง เปิดก๊อกปล่อยน้ำเข้าให้ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าทุ่น ปรับสมดุลของทุ่นที่ตุ้มน้ำหนักด้านหนึ่งของเครื่องทดลอง สังเกตที่เข็มวัดระดับ หากเข้าใกล้สมดุลแล้ว ให้ปรับน้ำหนักช้าลง ขั้นตอนที่สาม ใส่น้ำหนัก โดยเริ่มที่น้ำหนักที่น้อยก่อน เปิดน้ำที่ก๊อกปล่อยน้ำเข้า จนถึงระดับที่สามารถอ่านค่าแรกได้ ปรับสมดุลของทุ่น โดยปล่อยน้ำเข้าและออก เมื่อทุ่นสมดุลแล้ว อ่านค่า จดบันทึกเป็นค่า เอช หนึ่ง หลังจากนั้น เพิ่มน้ำหนักใส่เข้าไปอีก โดยกะให้สามารถทำได้อีกสามค่าสำหรับกรณีระดับน้ำต่ำกว่าขอบบนของปลายทุ่น ปรับระดับของทุ่นให้สมดุล อ่านค่า เอช หนึ่ง จดบันทึก ทำการทดลองเช่นเดิม บันทึกค่าที่สามและสี่ของกรณีระดับน้ำต่ำกว่าขอบบนของทุ่น สำหรับกรณีระดับน้ำสูงกว่าขอบบนของทุ่น ให้ปฏิบัติการทดลอง โดยสังเกตให้ระดับน้ำเลยขอบบนของปลายทุ่น ปฏิบัติการทดลอง ดังเช่นระดับน้ำต่ำกว่าปลายทุ่น ให้ได้ข้อมูลอีกสี่ค่า
Just a dream come true, and everything that
เมื่อทำการทดลองได้ค่าครบแปดค่าสำหรับมุมแรกแล้ว ให้ทำการทดลองซ้ำอีกสามมุม โดยทุกครั้งที่เริ่มมุมใหม่ ต้องอย่าลืมปล่อยน้ำออกให้ต่ำกว่าทุ่น และนำน้ำหนักออก ปรับสมดุลของทุ่นก่อนทุกครั้ง ตัวอย่างใบบันทึกผลการทดลอง
Can make me feel the colors that you bring.
หากวิดีทัศน์ครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางกลุ่มของดิฉันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
And we will live each day
และหวังว่าวิดีทัศน์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการศึกษาต่อไป
has made my life so
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ
รายงานเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กว่า สองแสนแปดหมื่นล้านชั่วโมง ที่ขบวนการไทยเข้มแข็ง ได้ present แล็บไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีสมาชิกดังนี้
หนึ่ง นายวรุษ สุเมธเสนี รหัส ห้าสามสองหนึ่งศูนย์เก้าสี่หก สอง นายธนพิพัฒน์ ภู่พงษ์ ห้าสามสองหนึ่งศูนย์เก้าสี่เจ็ด นายวิษณุ เกิดสมจิต ห้าสามสองหนึ่งศูนย์เก้าสี่แปด นางสาวศศิธร ดิษฐ์เจริญ ห้าสามสองหนึ่งศูนย์เก้าสี่เก้า และนางสาวศักดิ์ศรี ฉัวภักดี ห้าสามสองหนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์